สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlapaSmerb นะคะ ทริปนี้เราจะพาไปเที่ยวฮอกไกโดกันค่ะ เริ่มจากการหาตั๋วก่อนเลยค่ะ เพื่อตามไปจอยทริปกับเขานะคะ ซึ่งจริงๆ ถ้าที่นั่งไม่เต็มเนี่ยเราก็สามารถจองออนไลน์ได้เลยนะคะ แต่ปรากฏว่าที่นั่งเต็มนะคะ เราก็เลยต้องโทรไปสำรองที่นั่งกับการบินไทยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้แต้มบัตรเครดิตนะคะ แลกไมล์เดินทางค่ะ เราใช้แต้มของบัตรเครดิต Citibank นะคะ ซึ่งก็จะเป็นบัตรประเภท Royal Orchid Plus นะคะ ซึ่ง 1 แต้มก็เท่ากับ 1 ไมล์เลยนะคะ ซึ่งไปญี่ปุ่นไปกลับเนี่ยนะคะ ก็จะต้องใช้ทั้งหมด 45,000 แต้มนะคะ ซึ่งก็ยังต้องเสียค่าภาษีน้ำมัน ค่าธรรมเนียมอีกประมาณ 8,445 บาทค่ะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะ เพราะว่าแค่ค่าตั๋วอย่างเดียวก็ประหยัดไปได้เยอะแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ บัตร Citi Royal Orchid Plus นะคะ จะสามารถใช้บริการที่เราสนามบินได้ด้วย ได้ 2 ครั้งต่อปีนะคะ ก็ตรงไปหา Concourse E เลยค่ะ เราก็เดินไปตามป้ายเลยนะคะ ก็หาไม่ยากค่ะ ก็ไปหาของกินฟรีก่อนขึ้นเครื่องได้เลยค่ะ พอกินอิ่มแล้วนะคะ เราก็แปรงฟันเตรียมนอนไปยาวๆเลยค่ะ นอกจากจะมาคนเดียวแล้วนะคะ ที่นั่งข้างๆก็ยังว่างอีกนะคะ เปลี่ยวไปอีก ก็จะใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ 6 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็ถึงแล้วค่ะ ขาวโพลนมาเลย แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นประกันการเดินทางนะคะ เราซื้อของ sompo ประกันภัยนะคะ 947 บาท แล้วก็เลือกใช้ Wi-Fi ก็เป็นการเปิดโรมมิ่งเอานะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจ Travel Japan นะคะ 14 จิก 7 วันนะคะ 534 บาทค่ะ แล้วก็อย่าลืมกรอก Visit Japan ไปด้วยนะคะ เพื่อความรวดเร็วในการผ่านด่านตม.ค่ะ เมื่อมาถึงแล้วนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็จะต้องเดินไปรับบัตร JR Pass ที่เราซื้อผ่าน klook เอาไว้นะคะ เราซื้อแบบ 5 วันนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,768 บาทค่ะ ก็นอกจากรับ JR Pass มาแล้วนะคะ ใครที่จองที่นั่งไว้ออนไลน์นะคะ ก็อย่าลืมรับ Reserve Seat มาด้วยนะคะ เพราะว่าเราลืมอ่ะ เดี๋ยวจะไม่มีที่นั่งเอานะคะ ไปค่ะ เริ่มออกเดินทางกันจ้า ซึ่งเราไปได้ไม่ไกลเลย เราติดอยู่ที่สถานีนี้ประมาณ 1 ชั่วโมงเต็มอะค่ะ ก็คือนั่งอยู่กับที่รถไฟไม่ไปไหนเลย จริงๆแล้วนะคะ จากสนามบินนิวชิโตเซะนะคะ ไป Hakodate ใช้ระยะเวลาประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ซึ่งก็ต้องถึงประมาณบ่าย 3ค่ะ แต่เราคือผู้ประสบภัยท่านหนึ่งนะคะ ที่ต้องมีความเปลี่ยนขบวนนะคะ อันนี้คือที่ใช้ Google Translate ไปถามเจ้าหน้าที่มานะคะแล้วก็ที่สำคัญก็ไม่ได้นั่งเลยจ้า ยืนไปยาวๆเลยกว่าจะไปถึงก็เกือบ 6 โมงเย็นนะคะ ทั้งเมื่อยแล้วก็หิวมากพูดเลย ก็เอาของไปเก็บที่ที่พักค่ะ ท่ามกลางหิมะลมฝนมาเต็มเลยนะคะ ดังนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือไปเติมพลังด้วยมื้อเย็นกันค่ะ ได้เจอสมาชิกแล้วค่ะ
หลังจากที่เรา unlucky มาทั้งทริปเราต้อง lucky แล้ว
<laughs> อยากจะลอง ร้านแรกค่ะก็จะเป็นร้าน LuckyPierrot นะคะ สาขานี้อยู่แถวสถานี Hakodate นะคะ ร้านน่ารักค่ะตกแต่งสีสันสดใส ขึ้นชื่อในเรื่องของเบอร์เกอร์นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีพวกข้าวแกงกะหรี่สเต็กยากิโซบะนะคะ แล้วก็ของกินเล่นต่างๆด้วยค่ะ
เราสองคน
อ่ะ
วันนี้จะพามากินลัคกี้เบอร์เกอร์
มีอะไรดีคะเบอร์เกอร์
มีอะไรดีพูดไป พี่นี้บอกดี พี่นี้บอกว่าข้าวห่อไข่ดีใช่ปะ
ไม่ใช่พี่นี้บอกว่าข้าวห่อไข่ตามพี่เบนซ์ว่าดี
อ๋อโอเค
พี่นี้เชื่อ
ถ้าไม่ดีเดี๋ยวไปโทษเบนซ์
ใช่
<laughs> โอเค
โบ ถ้าเป็นป้าป้าต้องมีคาราเกะ
ไก่
ต้องเทียบด้วยดิเทียบกับไอโฟน
อ่ะพี่โบเทียบโหแม่งใหญ่มาก พูดเลย signature ที่แนะนำมานั้นอะ พี่โบโบหน้าพี่โบโบเล็กไปเลยอะ
มาค่ะ เริ่มเช้าวันใหม่ที่สดใสกว่าเมื่อวานมากเลยนะคะ เมื่อคืนเราพักกันที่โรงแรม Flex Stay Inn นะคะ เช้ามาก็สามารถเดินออกไปตลาดปลาได้เลยค่ะ ไม่ไกลมาก เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศตลาดเช้ากันนะคะ ซึ่งตลาดนะคะร้านต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ในอาคารนะคะ สะอาดเรียบร้อยจัดเป็นสัดส่วนมากค่ะ มีร้านอาหารนะคะ จัดเป็นโซนๆที่สำคัญก็คือสดใหม่อร่อย คุ้มแก่การมาเยือนแน่ๆค่ะ สำหรับร้านข้าวเช้านะคะ เราไปกินกันที่ร้าน Chamuseafood Restaurant นะคะ แล้วก็จะมีข้าวหน้าต่างๆให้เลือกนะคะ อาหารก็จะสดระดับ 10 นะคะ อร่อยค่ะ แม่ค้าใจดีมากค่ะ เครื่องเคียงนี่ก็คือบอกเลยว่าร้าน 8 อย่างนะคะ ไปดูหน้าตาเมนูกันค่ะ กรณีถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนเป็น bluefin นะคะ ก็เพิ่ม 300 เยนค่ะ
เครื่องเคียงตำรา
เครื่องเคียงมโหฬารอ่ะ โอ้โห
เครื่องเคียงสาหร่ายสาหร่าย
บนสาหร่ายเนี่ย
โคตรเยอะอะ
นี่ไง
Bluefin
ของปลาไม่เป็น
โบโบก็เป็น bluefin ทูน่าที่เรากินกันไปทั้งหมด 8550 ขอทายแขกรับเชิญหน่อยค่ะ อ่ะ มาเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ขอเป็นพิธีกรค่ะแล้วมีแขกรับเชิญค่ะเป็น
แขกรับเชิญ
เซเลบไอดอลเกาหลีค่ะ
ฮยองอึน
ฮยองอึนค่ะ
<laughs> นายองอึนมาแล้วนะคะ กำแพงหอยอะไรคะพี่โบ อุ้ยเขามีเขียนด้วยนะพี่โบ เนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่น เหมือนแบบที่เกาหลี ที่แขวนกุญแจไง อันนี้ก็คือแขวนเป็นหอยแทน ผู้นำทาง คุณให้ยืมบัตร IC
เราไม่ได้เข้าแล้ว
โอเค
อันนี้นะคะเราจะนั่งบัสนะคะจากสถานี Hakodate ไปโกเรียวคาคุนะคะ ซึ่งก็จะทั้งหมด 11 ป้าย 18 นาทีนะคะ แล้วก็จะต้องเดินอีกประมาณ 300 เมตรค่ะ
เรากำลังจะไปที่ไหนคะพี่โบ
หอคอยเกียวโคคุ โยโยโยโกคุ
โคคิโกเรียวโคคุ
โกเรียวโคคุ
โอเค
ถึงแล้วค่ะโกเรียวคาคุนะคะ ก็จะต้องเสียค่าเข้านะคะ ประมาณคนละ 1,000 เยนค่ะ เพื่อขึ้นไปชมวิวป้อมปราการรูปดาว 5 แฉกนะคะ จากหอคอยกระจกใส 360 องศาค่ะ
แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ เห็นดาวไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
เห็นสิคะนี่ไงคะ
ซูมออกไปอีก
<laughs> หน้าดำเลยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวดี นี้
อันไหนนะ
อันนี้ค่ะ
อันนี้นะ
ต้องได้ค่ะ
คนดวงไม่ดี
ทั้งหมดเลยนะ
คิดว่าคงไม่ได้หรอก
เฮ้ยปาต้องได้ดิ
อ่า จริงเหรอไหนดูดิ
เห็นปะ
ได้
ไม่ธรรมดา มากับดวง
ไหนดูดิแกะ
นี่ค่ะ ได้มาแล้วค่ะ
เออ
ไหนรีวิวสิ ซาลาเปา 380 เยน
ซาลาเปา300
ไส้กะหรี่
ไส้กะหรี่กะหรี่หมู
โอเค
ไปกันต่อค่ะ อันนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่ Hakodate โรปเวย์นะคะ เป็นกระเช้าลอยฟ้าค่ะ ที่ภูเขา Hakodate ค่ะ ซึ่งการเดินทางนะคะ เราก็จะนั่งรถ tram นะคะ 11 ป้ายประมาณ 23 นาทีค่ะ แล้วก็เดินต่อไปอีก 600 เมตรนะคะ ประมาณ 10 นาที เพื่อไปลงที่สถานีจูจิไกนะคะ และแล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ เราอุตส่าห์ไปถึงที่นะคะ แต่ปรากฏว่าเขาประกาศว่าลมแรงก็เลยไม่เปิดให้บริการค่ะ ก็เลยอดขึ้นกระเช้านะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็เลยเปลี่ยนไปเดินเล่นกันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโบสถ์คาทอลิกนะคะ Hakodate โมโตมาชินะคะ แล้วก็ใกล้ๆกันนะคะ เราก็จะเดินไปเจอมุมถ่ายรูปยอดฮิตนะคะ เป็นเนินฮาจิมังซากะค่ะ
แล้วก็ให้พี่นี้เดินลงไป
เราชื่นชมบรรยากาศอยู่ได้ไม่นานนะคะ มาอีกแล้วค่ะ หิมะตกอีกแล้ว
ผู้ประสบภัย
มาตา
<laughs> เอาไหมโชคดี
ใช่ขนาดไปกินลัคกี้
<laughs> โอ้โหเต็มไปหมดเลยจ้า
ตอนนี้คือหิมะ แต่หัววันเจอฝนตอนนี้ก็หิมะ
เป็นไงล่ะ มากับดวงชัด แฮ่ นี่เหรอ
อืม
มันคืออะไรอ่ะ
ศาลาว่าการเมืองฮอกไกโด Hakodate
เป็นสีทองนะคะ
โอ้
บอกแล้วว่ามากับเราอ่ะ คุณจะได้เจอหิมะฝนพายุ ลม พร้อม
แล้วก็ปิดทุกที่
เธอว่าฉัน
เนื่องจากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยเราเลยนะคะ ก็คือหนาวมากๆ เราก็เลยไปพักดับความหนาวกันนิดนึงนะคะ ที่ร้านราเมงค่ะ
มันมีเนื้ออะไรไหมอ่ะ ที่นี้ไม่มีเนื้อใช่ไหม มีแต่ราเมง
ก็หลังจากที่เราอิ่มแล้วนะคะ เราก็ไปเดินเล่นกันต่อที่โกดังอิฐแดงค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ริมอ่าวนะคะ ที่ในย่านโมโตมาจินะคะ ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ แล้วก็เป็นร้านขายของร้านอาหารคาเฟ่นะคะ ซึ่งก็จะขายของที่ระลึกแล้วก็เป็นที่จัดอีเวนต์ต่างๆด้วยค่ะ
ถึงแล้วค่ะ โกดังอิฐแดงใช่ไหม
ใช่ หนาวใช่ไหมใช่
วันนี้เขาไม่ยอมหยุดเลยนะคะ โอ้ยน้ำแข็งเกาะตา
คือตอนนี้สภาพพายุนะคะ
อยากให้เห็นด้านหลังโอ้โห
แล้วแข็งไป
อยากให้เห็นด้านหลัง แต่ผู้ประสบภัยทั้งหลาย เขาก็ยังสวยได้นะคะ
ตัวชีฟ Potato chip original
ไหนขอดูรูปหน่อย ร้อย potato chip นะ
ไม่เคยกินเหรอฮะ
ไม่เคยกินแต่ช็อกโกแลตที่เป็นร้อยเฉยๆแกะดิ แกะเลยเหรอ
แกะเลย
คือช็อกโกแลตไหมพี่หยินอันเนี้ย
ชอบมากเลย ข้างในเป็น
อันนี้ไม่รู้ไม่เคยกิน
ครีมชีสเป็นครีมช็อกโกแลตอะแล้วก็เป็นลูกเกดอะ
แต่อันนี้คือช็อกโกแลต
กัดสิ
อืม เอาให้ดูนะ
กินสิคะ
เยอะหน่อย เดี๋ยวมาแล้วนะ
วันนี้นะคะ เราจะมาสั่นกระดิ่งแบบที่แฟนเดย์เขาสั่นกันต้องอธิษฐานก่อนใช่ปะ อธิษฐานว่าอะไรดี เดี๋ยวปาจะมาที่นี่กับ
ขอให้
แฟน
ปีหน้า
ปีหน้า
ชาติหน้า อ้อไม่ใช่ปีหน้า ชาติหน้า อ่ะต่อมา
ทำผิดพิธีการเปล่าพี่ แล้วส่วนอันนี้นะคะก็จะต้องเนี่ยพอเห็นอธิษฐานได้เลย
นี่แหละก็คืออธิษฐานได้เลย ขอให้กวางฮีกับน้องฮเยซอนเขาเป็นแฟนกันจริงๆด้วยเถิด
หันยัง หันนี้เลย
เห็นพี่ดีป่ะเขาอธิษฐานอะไรรู้ป่ะเมื่อกี้ อธิษฐานใหม่สิคะ
มันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์เหรอสิคะ
หล่อตรงครั้งเดียว
นี่เดี๋ยวนี้
ขอให้ช่อง PlapaSmerb ได้แสน subscribe ค่ะ
ภายในไหนอะ
ภายในพรุ่งนี้ ภายในปีนี้ค่ะ อ่ะอธิษฐานแล้วรอเลย นี่ สวยไหม
ดี
ไป ยามค่ำคืนเปิดไฟด้วย
ปิดท้ายวันนี้นะคะด้วยอาหารเย็นนะคะ เราจะพาไปกินโอโคโนะมิยากินะคะ หรือก็คือพิซซ่าญี่ปุ่นค่ะ เป็นการเอากะหล่ำปีมาคลุกแป้งแล้วก็เนื้อสัตว์นะคะ ทอดบนเตาให้สุกนะคะ แล้วก็ทาด้วยซอสรสเค็มอมหวานนะคะ แล้วก็ราดด้วยมายองเนสค่ะ top ด้วยปลาแห้งค่ะหูยหน้าตาดีแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ
มาแล้ว อุ้ยสวยจัง
สวย
อันนี้คือเบามาก
อุ๊ยปลาหมึกมีชีวิต เอาเบียร์พี่โบ
ไม่ใช่เบียร์ไอบอกมันคือวิสกี้พี่วายบอกว่ามันคือวิสกี้
อ้าวเหรอ วิสกี้นั่นเอง
แต่เขาคิดว่ามันคือเหล้าตลอด
อ๋อ
เหล้าก็คือเหล้า
ลองจิบสิคะ ว่าไฮบอลเป็นยังไง
คาชิสเบียร์อ่ะ
อร่อยไหม สดชื่น อันนี้
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ชื่อว่าอะไรอ่ะอุ๊ย น้ำสตรอเบอรี่หรือเปล่า
ไม่ใช่น้องจำชื่อเมนูไม่ได้อ่ะ
เบาสุดเลยอ่ะคืออูหลงที
ก่อนกลับห้องนะคะ แวะซื้อของกินกรุบกริบกลับห้องนะคะที่ Family ค่ะ ก็จะมี 2 item แนะนำนะคะ ก็เป็นแฮมห่อชีสแล้วก็เป็นนมสตรอเบอรี่ที่มีเนื้อสตรอเบอรี่อยู่ด้วยนะคะ พี่โบบอกว่าดีมากค่ะ ก็สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตาม EP หน้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย